เรียนคณะผู้บังคับบัญชาด้วยครับ ถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญทางด้านน้ำเร่ธรรมชาติตราช้างที่โซฟาด้านหน้านะครับโต๊ะแถลงข่าวได้เลยครับเรียนเชิญครับ บริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดโดยน้ำเร่ธรรมชาติตราช้างครับ และคณะน้ำเร่ธรรมชาติตราช้างทุกท่านนะครับ รายใหม่ของเราครับน้ำเร่ธรรมชาติตราช้างครับสำหรับวันนี้เป็นงานแถลงข่าวเปิดตัวผู้สนับสนุน หรือสปอนเซอร์หลักรายใหม่สำหรับการสู้ศึกฟุตบอลลีกเมืองไทยในระดับไทยลีก3โซนตะวันออกประจำปี 2023 ถึง 2024 ศึกลึกล้ำปานใดนะฮะแต่ถ้าขาดปัจจัยไร้ฤทธิ์ครับสำหรับผู้สนับสนุนหลักหรือสปอนเซอร์รายใหม่นั่นก็คือน้ำเร่ธรรมชาติตราช้างครับผมขอเสียงตบมือดังๆให้เกียรติในเบื้องต้นสักนิดนึงครับ ให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพลทหารนะครับที่เป็นนักฟุตบอลแล้วเข้ามารับใช้ชาติ เราก็มีเวทีให้เขาเพื่อต่อยอดให้เขาหลังจากที่ปลดประจำการออกไปก็มีโอกาสที่จะต่อยอดที่มาเล่นทีม หรือว่าเป็นผู้เล่นอาชีพต่อไปนะครับรวมถึงเยาวชนในพื้นที่นะครับเราก็ให้โอกาสเป็นเวทีให้กับเด็กๆในพื้นที่นะฮะถือว่ามาถูกทางแล้ววันนี้ทางกองทัพเรือยินดีต้อนรับมากๆเลย
ผมก็รู้สึกยินดีมากๆนะครับที่น้ำเร่ธรรมชาติตราช้าง นะครับได้ มาเป็นผู้ สนับสนุน เพิ่มเติมจาก รายอื่นๆที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมนี่จะเป็นสปอนเซอร์ที่ เข้ามาสนับสนุนเราในฤดูกาลแข่งขันนี้นะครับสำหรับนโยบาย ของทีมสโมสรฟุตบอลกองเรือรบนะครับหลังจากที่เรา ได้แข่ง Thailand Champions League และ เลื่อนชั้นเข้าสู่ T3 ของลีกไทย นะครับเราก็มีการประชุมกันก่อนนะครับระหว่างผู้บริหารนะครับเพื่อสรรหา ทีมผู้ฝึกสอนมีรายการอะไรบ้างนะครับที่เราจะเตรียมไปแข่งขัน ก็ได้ข้อตกลงและนโยบายมานะครับว่าไม่ว่า จะจัดรายการอะไรนะครับทีมสโมสรฟุตบอลกองเรือรบจะ ส่งทีมเข้าแข่งขันทุกๆรายการเข้าไปทำการแข่งขัน เพื่อเปิดโอกาสให้กับนักกีฬาทั้งหมดที่ฤดูกาลแรกเนี่ยในเลกแรกนะครับที่เราส่งไปก็จะมี 28 นายนะครับโดยนโยบาย ของท่านประธานสโมสรนะครับว่า เลกที่1เนี่ย เราตั้งเป้าไว้ว่าจะใช้คนไทยทั้งทีม นะครับใช้เด็กไทยทั้งทีมซึ่ง เป็น นักฟุตบอลที่เป็นข้าราชการทหารเรือของเรา นักฟุตบอลที่เป็นพลทหารที่สังกัดกองเรือยุทธการหรือหน่วยข้างเคียง
ออกคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะฮะก็ชัดเจนครับทางด้านผู้จัดการทีมของเราก็เน้นให้โอกาสเยาวชนครับแล้วก็ข้าราชการรวมถึงพลทหารที่อยู่ในพื้นที่นะครับให้โอกาสให้มีโอกาสได้ลงสนามนะครับโชว์ฝีไม้ลายมือ
ในวันอาทิตย์นี้เป็นแมตช์
ให้ความคิดเห็นเสนอแนะหน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมนาวาโทวัชระคำแก้วครับก็ จริงๆนะครับก็ในเรื่องของเทคนิคของฟุตบอลนะครับก็
ครับขออนุญาตสักครู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อไปครับเรียนเชิญ ของแต่ละสโมสรครับผู้จัดการทีม
ท่านผู้มีเกียรตินะครับ และ ยินดีต้อนรับน้ำเร่ธรรมชาติตราช้างครับกับผม นาวาตรีเจษฎาฐานเจริญนะครับ ตำแหน่งเลขานุการสโมสร ฟุตบอลหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน FC ประวัติศาสตร์ของสโมสรนาวิกโยธิน FC นะครับก็เราเคยได้แชมป์ถ้วยพระราชทานประเภทขอ เราถึงได้มาเล่นแชมเปี้ยนลีกปีพุทธศักราช2515 และ 2518 นะครับ
ท่านผู้สนับสนุนนักกีฬาเจ้าที่ นะครับ รวมถึง พันธมิตรฟุตบอลของพวกเรานะครับ ก็คือ อย่างแรกเลย character ลักษณะของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเป็นยังไง เราก็ทำให้นักฟุตบอลเป็นอย่างนั้น นะครับนโยบายการทำทีมนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับ หลักๆนะครับ จะใช้นักกีฬาจากภายในหน่วย 2นะครับ จะใช้นักกีฬานะครับที่เป็นคนท้องถิ่นนะครับ ที่ยังมีฝีมือนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสนะครับ ทั้งภาคตะวันออก ทั้งจันทร์ทั้งตราดทั้งชลบุรีนะครับ รวมถึงสัตหีบ นะครับ ทุกคนนะครับมีโอกาสได้แสดงฝีมือ ทีมสโมสรนาวิกโยธินพร้อมรับทุกคนและให้โอกาสทุกคนนะครับ มีความพร้อมเพรียงและมีพลัง นะครับสามอย่างนี้นะครับจะต้องอยู่ในตัวพวกเรา แต่เหนืออื่นใดนะครับ ความเป็นสุภาพบุรุษ นะครับ จะหนักแน่นรุนแรงแค่ไหนต้องอยู่ในเกม จะต้องเป็นสุภาพบุรุษ จะต้องไม่ทำร้ายคู่แข่ง จะต้องมีความเป็นสุภาพ จะต้องไม่ก้าวร้าว กับผู้ตัดสิน รวมถึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับการพนัน นะครับ ซึ่งตรงนี้นะเป็นเนื้อร้าย ของวงการฟุตบอลเรานะครับ ทุกคนที่เป็นนักกีฬาเป็นสตาฟของทีมเรานะครับ ในส่วนนี้ ประวัติที่ผ่านมานะครับไม่เคยนะครับ ที่จะมีพฤติกรรมเช่นนั้น เราก็จะรักษานโยบายเช่นนี้ต่อไปนะครับ สำหรับเป้าหมายนะครับของทีมในฤดูกาลนี้ครับติ่งเกียร์เราก็ว่ากันนัดต่อนัด แต่ลึกแล้วเราก็ต้องการที่ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งนะครับ หลังจากนี้นะครับ
ครับก็สวัสดีผู้สนับสนุน ก็จะเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนหลัก แล้วก็เป็นครั้งแรกนะครับของทีมสโมสรเล็กๆ อย่างสโมสรนาวิกโยธินนะครับ ที่ได้ช้างเข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับ โดยผลิตภัณฑ์น้ำดื่มแร่นะครับตราช้าง คือฟุตบอลนะครับ มันจะเป็นการแสดงถึงหน่วย ถึงบุคลิกภาพของแต่ละคน นะครับ ว่ามีความพร้อมผิดหวังหรือสมหวังหรือไม่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะตอบสนองหรือจะทำให้นักฟุตบอลตอบสนองหรือว่าจะ ชูสปอนเซอร์หรือชูหน่วยขนาดไหนก็คือความเป็นน้ำใจนักกีฬานะครับ เพื่อตอบสนองและส่งให้น้องๆทุกคนได้ไปอยู่ในลีกที่สูงขึ้นแบบนี้ หรือกลับไปอยู่ในทีมชาติที่เขาเคยอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็จะ ทำหน้าที่ในการเป็นผู้สอนอย่างดีที่สุดครับขอบคุณครับ
ครับมอบเสื้อเลยครับ ให้พิธีการมอบเสื้อ เสื้อสวยๆครับ เหลืองแดงครับ
ครับใส่แล้วแข็งแรงมีพลัง
ครับ นะครับ
ครับ
ก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่งานเปิดตัวสโมสรฟุตบอลราชนาวีนะครับเข้าสู่ศึกไทยลีก 3 ฤดูกาล 2023/24 นะครับก็ก่อนอื่นผมขอเกริ่นนำนิดหน่อยนะครับว่าสโมสรฟุตบอลราชนาวีเนี่ยนะครับเป็นสโมสรที่เก่าแก่ นะครับแห่งหนึ่งของประเทศไทยมีอายุร่วม100 ปีนะครับโดยที่ผ่านมาเราก็ อยู่ในลีกสูงสุดหมุนวนนะครับด้วยปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับผู้บริหารของสโมสร แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ท่านนาวาโทกรภพทรัพย์สินครับผู้ช่วยหัวหน้าผู้ฝึกสอนครับนะครับ แล้วก็ทิศทางของการทำทีมในฤดูกาลนี้นะครับ ผมขออนุญาตเรียนเชิญ
ที่จะเริ่มการแข่งขันในวันที่ 16 กันยายนที่จะถึงนี้ สำหรับฤดูกาลนี้นะครับสโมสรฟุตบอลราชนาวียังคงมุ่งมั่นพัฒนาทีมด้วยการใช้นักกีฬา ที่เป็นข้าราชการทหารเป็นหลัก ผสมผสานกับ ผู้เล่นภายนอกที่มีประสบการณ์ รวมถึงผู้เล่นต่างชาติ โดยมีเป้าหมายที่จะนำสโมสรฟุตบอลราชนาวี กลับคืนสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งนะครับ ซึ่งการดำเนินการต่างๆนั้นจำเป็นที่ต้องได้รับการสนับสนุน ด้านงบประมาณจาก ผู้สนับสนุน ผู้มีพระคุณ เพื่อให้การบริหารทีมเป็นไปตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้
ก็ได้รับการติดต่อจากทางทีมราชนาวีนะครับผมกับโค้ชหมีนาวาเอกสุรศักดิ์ตังสุรัตน์นะครับเราก็เป็น ลูกหม้อเก่าของราชนาวีนะครับเราก็มีทุกวันนี้ได้ก็เพราะฟุตบอลนะครับแล้วก็มาเพราะราชนาวีเพราะฉะนั้นเมื่อราชนาวีติดต่อมาแล้วอยู่ในจังหวะที่วิกฤตนะครับ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับยังไงเราต้องมาช่วย นะครับใจของเรา 100% เราอยู่กับทหารเรืออยู่กับเรือแต่ด้วยภารกิจต่างๆเราก็ไม่สามารถที่จะ
รู้สึกยินดีนะครับที่ได้ร่วม ทุกข์ร่วมสุข ร่วมสนับสนุนกับทาง ทีมกองทัพเรือมาครับปีนี้ก็เข้าปีที่ 10 แล้วนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้รู้สึก ยินดีมากๆเลยที่ได้ ขยายการสนับสนุนไปสู่ครอบครัวกองทัพเรือด้วยในไม่ว่าจะเป็นกองเรือรบนะฮะสรฟแล้วก็นาวิกโยธินนะครับอย่างน้อยเนี่ยเราได้เห็นแล้วว่า สิ่งหนึ่งที่ได้ฟังทั้งนโยบายนะครับในการทำทีมของทีมกองทัพเรือนะครับคือเรื่องของการมีน้ำใจนักกีฬาให้กับ นักเตะนะครับรวมถึงคณะบริหารคือนโยบายเนี่ยไหลลงจากข้างบนสู่ข้างล่างเนี่ยคือผมเชื่อว่าถ้าทุกคนมีเรื่องของน้ำใจนักกีฬาเนี่ย ในสังคมของเราเนี่ยก็จะมีความน่าอยู่มากขึ้นนะครับแล้วก็ ยินดีจริงๆกับ20 กว่าปี 30 ปีที่เราดูแลวงการฟุตบอลมาโดยตลอดนะครับแล้วก็อยากจะเห็นวงการฟุตบอลของบ้านเราเนี่ยได้ก้าวขยับขึ้นไปในสู่เวทีโลก และสูงขึ้นเองนะครับแล้วก็ สร้างและพัฒนาให้เทียบเท่ากับต่างชาตินะครับก็ท้ายที่สุดเนี่ยก็ขออวยพรให้ สมประสงค์ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับหวังว่า 4 ทีม คงไปไม่ได้ทั้ง 4 ทีมนะฮะอาจจะเป็นทั้ง 2 ทีมที่ได้เข้าไปสู่แชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็ได้ขึ้นที 2 ต่อไปขอบพระคุณมากนะครับ
ครับ 1 2 3 ครับ โอเคครับ 1 2 3 3